สวัสดีทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Poppy Playtime ตอนตอนนี้พวกเราอยู่กันที่เกม Poppy มาถึง map map เกม map เกม Roblox นะแบบ Poppy Playtime
เรื่องอะไรอะ
แบบซีซั่นสองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง
คณิตอย่างเดียวเลยล้วน
มาดูกันว่าคุณจะมีความรู้สึกยังไงบ้าง ไฟดับเบิลเขาให้หากุญแจสีแดง เร็ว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 ต้องไปหากุญแจแดง ไฟ red key
ทางนี้อะตอม อะตอมยืนรอก็ได้ยืนรอตรงนี้อันตรงนี้อันตราย ถ้าไม่ชำนาญอย่าเล่น
อ๋อโหนโหน
ว้า ฮู้
โหนใช่ปะ
อืม
เราเสียวเจ้าป๊อปปี้มามากเลยนะโมมันยังไม่มาใช่ไหม
อะตอมรอไปก่อนงั้นก็ได้ แล้วเพื่อนเราล่ะ
เฮ้ยดับเบิลเราก็ทำได้ โอ้ยพี่ควรเจอกุญแจแดงแล้ว
เดี๋ยวอะตอมคือตอนเนี้ยมันอันตรายตอนจับ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
ว้า
อะไรอะดับเบิลตกเหรอ
กลับมันกลับได้ให้เราคือเสียว อ่ะ
ฟู
โอเคกดได้แล้ว
เฮ้ย นี่เป็นไอตัวผู้หญิงอันนี่นะ
โดน
ดึงไม่ออกอะนะโมมันต้องมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอผิดทาง อุ้ยมันก็แอบแอบน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
น้องจะเป็นคนช่วยเราเอง
เอาละ รู้สึกอาจจะต้องกดปุ่มนะนะโม ต้องเปิดเสา generator ตึ๊ดเอ้ยไม่ใช่ผิดอันมันต้องอันสีนี่สิ อะจุดอะจุด มันติดหรือยังอะ
เออเออ
นะโม generator มันติดหรือยังอะ
ฮะ
generator ติดหรือยัง
หมายความว่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอเครื่องเนี้ยติดหรือยังเนี่ย
อย่าง
แสดงว่าต้องกดพร้อมกันแน่เลย
นี่ไงอะตอมต้องกดคลิก
กด F ตืด ติดแล้วติดแล้วติดแล้ว
ตรงนี้ด้วย
โอเค ขอบคุณ ไปที่ทางรถไฟกัน ไปกันเถอะ
แล้วจะขึ้นยังไงอ่ะ
กระโดดสิครับปลากลัวเกมมิ่ง ตอนนี้พยายาม save energy ไว้ เราสามารถได้ถึง Poppy Playtime แปลกๆดับเบิลเราออกมาแล้ว อ๋อ เข้าใจแล้ว คือเราไปเปิด generator เพื่อให้ทางรถไฟติด แล้วเราต้องไปทางรถไฟ อึ๊บ เอ้ย ผิดอัน สีแดง แล้วก็สีฟ้า เอ้ย เพื่อนอย่าบังดิ เพื่อนอย่าบัง โอ้ยอย่าเป็นอาบัง โอเค ติดแล้ว
อามเลือดอย่าเพิ่งใช้มือสีฟ้า
เออ รู้แล้วอาจืด I'm here ฉันอยู่นี่ดาโบ กด กดยกเลิกเลย โอ้ย ไอตัวผู้หญิงนี่นะ Yeah there you are ตรงนี้ไง ฟังนะ เราต้องการคุณเชื่อฉัน ไปนะ เอ้ย เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันไอเจ้าคุณแม่แขนยาวนี่นะนะโบเดี๋ยวมันจับตัวไอ้ตัวนั้นไปอ่ะ แต่มันไอคุณแม่แขนยาว มันตะตือเลยไม่เห็น ดาโบเราต้องลงไปหาเจ้าคุณแม่แขนยาวจริงเหรอเนี่ย
อืม
แล้วอย่างมืด เอ้ย มาแล้ว เอ่อ
อ่า
ป๊อปปี้ล่ะ
ปะไป
เฮ้ย ตึ๊ดตึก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 ตึ๊ดตึ๊ดตึกตึกตะโบเปิดประตู ไปนะโบเราต้องเราว่าต้องไปทางนั้นน่ะอ้าดีไง
ก็ต้องไปที่นี่นะ
เสียบเอ้ยผิดอัน
อะตอมระวังตกเด้อ
ชาร์จอยู่ ชาร์จอยู่ ชาร์จอยู่ใครก็ได้ไปกดตัว F อันหนึ่งที โอเค ได้แล้ว
น่าจะต้องเอาไปเปิดอะ
อะชึบ
อะตอมเปิดเลย
อ่ะอ่ะอาจจะต้องปากกัวเออว่าจะต้องใช้เทคนิคปากกัวเกมมิ่ง Go to the game station อ่ะประตู
ตอมอะตอมได้ท่าเดินนี้ได้ไงอะท่าเดินแบบเนี้ย
ถ้าเดินยังไงอะ
ท่าเดินอะตอมมันแบบไม่เหมือนคนอะปกติอะมันเหมือนท่าเดิน Roblox เลย
เฮ้ย
อุ้ย
คุณแม่มา ยายสวัสดี ไม่ต้องตื่นเต้นไป และฉันจะให้ train code กับเธอ ไปทำไมพวกเราถึงไม่เล่นเกมกันก่อนล่ะ ถ้าเธอชนะ ฉันจะให้โค้ด
แล้วโกงได้ไหมล่ะฮะคุณแม่
ทำตามกฎนะ ฮิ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 อันนี้เราแปลให้
ไปเถอะอีแก่
มันบอกว่าให้ทำตามกฎของเกมห้ามโกง เอามันเปิดแล้ว Welcome นะคะ โอ้ยไม่น่า Welcome เลย กด F สินะโบ ไงเด็กๆยินดีต้อนรับสู่
ยินดีต้อนรับเด็ก
Game Station
ๆนี่ไงรถไฟขึ้นก็คือ
ฉันสเตลล่า ฉันคือคน
ขึ้นได้ก็สิ้นเรื่องแล้วเนี่ยเนี่ยรถไฟ
รถไฟ
อะตอมบ๊ายบาย
Three super duper fun game to play. Super duper. This test will show how strong and smart you are. คุณแข็งแกร่งและเออมั่นใจแค่ไหน Please find the lever for game one.
เออ
The first game is Musical Memory.
เนี่ย
See you in a bit. นะโมเราต้องไปที่ Musical Memory อะ เร็ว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  เฮ้ยทำไมมีรูอย่างนั้นน่ะ
ดูตูด
ไม่ใช่ แล้วว่ามันแอบแปลกๆชอบกลนะ เราต้องโดดลงไปเหรอ รู้สึกว่ามันจะมีรูเข้าไปข้างในอ่ะ
เรามาแล้วกัน
โอ้ยังไกลนะโบมันมีรู แล้วรู้สึกว่าจะต้องตามรูไป นะโบไปทางไหนกลับมานี่เลย กลับมา
จริงด้วย
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ต้องตามดู
ต้องตามรูไป
เพื่อนอ่ะ
เพื่อนมันเข้ารูไปตั้งนานแล้วนะโบไม่ยอมไปอ่ะ เอ้ยนี่ไงเพื่อนรออยู่ โอ้ดีเพื่อนที่คนนี้ก็ยังมีน้ำใจรอ อุ้ย คือยังไงอะ Not pen เฮ้ย ใครเอาสีมาเลยกดหน้าเราเนี่ย คืออะไรอะเฮ้ย
อื
มันติดแล้ว
ม
The Modeling Room มันแปลว่าอะไรไม่แน่ใจ ที่นี่คือท่อ The green hand to open it. Green hand มือสีเขียว Turn on the machine to create a green hand.
อืม
Turn on the machine เปิดเครื่อง อ๋อ กด F กด F ตึ๊ก ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
กดให้หมด
ต้องกดให้หมด รู้สึกว่ามันจะไม่เพ้นนะ
เหมือนจะไม่มีสี
Find paint and put it ต้องหาสี
หา สี
ดับโบดับโบเข้าไปเครื่องดับโบจะโดนปลดก็ได้นะ ต้องหาสีอ่ะ เฮ้ยเจอแล้ว
มันกล้าบด
ได้สีแล้วดับโบ Put paint in machine ใส่ machine ตรงไหนอ่ะ
นี่มั้ง
อ๋อ ต้องเดินไปชั้นสอง เราได้สีแล้ว ต้องขึ้นไปชั้นสอง เดินก็ช้าเหลือเกิน F ลงไป ได้สีแล้ว ดีมาก ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องจะทำงานแล้วนะ
มาเลยอะตอม
โอเค ดีมาก ตอนนี้ก็แค่รอมือสีเขียว อ้า โดนปิดโอ้ย
โอ้โหเด้งเข้าตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ก็ต้องกดสิครับ ตื้อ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 รับช่วยกันช่วยกัน ได้มือเขียวมาแล้ว เฮ้ย ไปไปไปพุทท่อพุทท่อพุทท่อ ได้มือเขียวมาแล้ว มือสีเขียว เฮ้ย ทะลุรูออกมาแล้ว ไม่น่าล่ะมันถึง
พวกเรารอดแล้ว
ไม่น่าทำไมมันถึงชื่อ Pen Memory ที่แท้เปลี่ยนมือเป็นสีเขียว โอ้ย
เอ๊ะที่นี่ที่ไหนอะ
ทำไมมันมืดอย่างเงี้ยอ๋ออย่าบังมองไม่เห็น เฮ้ย
เฮ้ย
Welcome to Mystical Memory อ้ายไอ้คุณแม่มือยาวที่เนี่ยอะไรอะ A pattern will be shown. After the pattern is shown, you must input the pattern back.
บนบนบน บน อะตอม บนหัว
If you get three or อะไรอะ
บนหัว
ว้า The pattern will get fast and more difficult each level. Wait until the pattern is complete to enter the pattern back.
ไหน
It is going to be so much fun, right, Poppy? Let's game begin. ไปนะ
ขาว
ขขาว
ขาวส้ม
เหลืองขาวเขียว
ขาวส้มบูขาว
เหลือง ขาว เขียว
อะตอมไม่ต้องห่วงว่าตายแล้วมันเกิดใหม่ได้
คือยัง ไงอะ
ตายแล้วเกิดใหม่ได้
นโมเราจะต้องพิมพ์สียังไงอะอ๋อ เหลือง ขาว โอ้ย
White orange blue white อืม orange แล้วก็ blue
มันเกิดใหม่
blue
มันเกิดใหม่ได้ใช่ปะ
blue white blue white blue
นโมกดอยู่เหรอทำไมเราไม่เห็นเลยอะแสดงว่าเมื่อกี้เรากดสีผิดอะดิ
blue white blue blue
นโมแสดงว่าเมื่อกี้เรากด
orange
นโมเห็นแล้วปะ
เห็น
แสดงว่าเรากดสีผิดแน่เลยมันเลยไม่ยอมให้เราเล่นแหละ
orange white orange white orange white
เฮ้ยนโมมันกดพร้อมกันได้ด้วยมือ
orange white green yellow green yellow red green yellow red red blue
อะจู
อืม green yellow red red แล้วก็ blue
ปึ๊ดอ่ะเอ้าระโบ ตาย
white yellow red ให้พ่อเองทำเถอะ
อืมรู้สึกว่าเกมมันจะพังนะ โอเค we still have two more game to play เรายังมีอีกสองเกมให้เล่นนะ ดีไงคุณแม่ที่ใส่ไม่ดีได้เป็นป๋าไม่สวย ดับโบรู้สึกเรากำลังจะโดนย้าย เอ้ยดับโบไม่ต้องมารูนี้เร็วๆตามมานะถ้าไม่ตามมาโดนด่าโอเคกดวิ่งได้ละไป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 เร่งฝีเท้ากันหน่อย
ให้เยอะได้ยัง
เร็วเร็วรีบรีบตามมาไปไหนกัน
แป๊บแป๊บ
ตามไปเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วไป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 
ท่านผู้ชมแต่ท่านผู้ชมด้วยว่าแบบนี้ต้องต้องต้องแบบ อืม มันเล่นยากมาก
ใช่ มันยากจากที่คุณคิดเพราะว่ามันก็จะมี puzzle แล้วคุณก็ต้องแปลอังกฤษให้ออกด้วยวุ้ย มาห้องนี้อะ Look like this the warehouse
อะไรอ่ะ
รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นได้ดีนะ โอ้ มันมีลิฟต์อยู่ตรงนั้นนี่นะ
คือลิฟต์ดิ
อืม แต่ว่ามันพังนะ รู้สึกว่ามันจะขาดไอตัวฟันเฟือง We need that part for the electrical to work. เราต้องการฟันเฟืองนโบหาฟันเฟือง ได้เวลาหาฟันเฟืองแล้ว <gasps> อยู่นี่ไง อะชึบ
เยี่ยม
เราเจอฟันเฟืองแล้ว
นายมาซ่อมเร็ว
อะจึดอะจึดเราวิ่งมาแล้ว ใส่เลย กด F Power on ขึ้นลิฟต์เร็วเดี๋ยวลิฟต์ปิด เตอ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  มาแล้วมาแล้วไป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  เย้พวกเราทำได้ We did it. Go back the game station กลับไปที่ game station อีกครั้งหนึ่ง ผิดทางเขาไม่ขึ้นบันได
ทำไมพวกเราไม่หนีอ่ะ
เดี๋ยวเพื่อนมาได้ขึ้นบันไดหรือเปล่าเพื่อน อ่านี่ไงเดโบต้องขึ้นกลับมา ทางนี้ทางนี้ go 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 โอเค กลับมาที่ game station อีกครั้งนะ อ้าวมันผ่านแล้ว Switch the level to start game ต่อไป ฮัชชึบ
อะตอม
The second game is Whack a Wuggy. ดับเบิลมันชื่อ Whack a Wuggy อ่ะมันต้องเป็น Huggy Wuggy แน่เลยดับเบิลมันต้องเป็นเกม Huggy Wuggy ป่ะ
ถ้านายเห็นพวกวักฮักกี้อ่ะให้นายเอามือไปตบหน้ามัน
ได้เหรอ ใช้มือสีอะไรอ่ะ
ทั้งสีเขียวสี สีฟ้ากับสีเขียวใช้สีอะไรก็ได้
อ๋อ My name Huggy Wuggy ว้าย
แม่ อืม
Welcome to Whack a Wuggy อ๋อ ต้องตีวักกี้ Grab tag to hit a Wuggy and make him back in the hole. อ๋อ ถ้าเกิดฮักกี้วักกี้ผมมาตรงไหนเราจะต้องตีมัน แล้วจะออกสักรูหนึ่งนี่แหละ ก็คือใช้มือไหนได้ ใช้มือไหนก็ได้ใช่ปะ
ใช่
แล้วมันต้องใช้สองมือพร้อมกันปะ
ขอให้โดนมัน มือเราก็พอ
โอเค มันน่าจะสนุกมากเลยนะ โอ้ยสนุกกับผีอะสิ To Huggy Wuggy in game ให้เกมเริ่มกันเลย เราต้องผัดกันมอง เฮ้ย นี่แน่ มันกลับไปแล้ว ไปแล้ว กลับไป ต้องมองสีมันเรืองแสง ต้องมองอัพใคร โอ้ยใครอย่าบังดิ โอ้ ใครบังเราอะ เรารู้แล้วมันดูตรงไห เราเข้าใจแล้ว มาแล้ว
เฮ้ย
กลับไป ให้ดูสีสีมันจะเรืองแสงเออ แล้วถ้าเรากดตัว E แล้วก็จะกดตัว E รัวๆมันไปก็กลับไปเดี๋ยวนี้เลย เราเราถูกจริงด้วยมันคือฮักกี้วักกี้ เฮ้ยกลับไป สายตาเราไวเรามองเห็น เฮ้ย กลับไป
ย่า
ไม่ต้องผุดออกมา กลับไป
กำลังอร่อยลูกแล้วร้อนไป
กลับไป
เดี๋ยวปัง ป๊อปคอร์นจะตกลงมา
กลับไป กลับไปเดี๋ยวนี้เลย กลับไป กลับออกไปอย่าได้ผุดออกมาเอ้ยเอ้ยใครอย่าบังดิเอ้ยใครบังอ่ะใครบัง โอ้ยทำไมทันเนี่ยโดนฮักกี้วักกี้ฆ่าเนี่ย ตีแด เฮ้ยมาทำไมใครอัญเชิญให้มาอย่าผุดปั้วแบบนี้ออกมาจะออกมาสีไหนก็ได้อย่าลืมสิผุดปั้วแบบนี้ไม่ได้นะเออ เอ้ย ขอเตือนเลยว่าอย่าผุดมั่ว เพราะถ้าผุดมั่วแล้วมันปุ่มมันจะค้างมันจะตีไม่ได้ ต้องรอมันผุดออกมาก่อนค่อยตีมันถึงจะผุดออกมันถึงจะผุดกลับไป ถ้าทำแบบนั้นมันจะไม่ยอมผุดกลับไปเลยเพราะปุ่มมันบั๊กนี่แหละ ดักแบบที่อย่าหวังได้ตีเลย Only one game แล้วนะ
อะตอม
อะไรเหรอ
เพื่อนพวกเราตาย
อ้าวแสดงว่าตีป๊อปปี้ไม่ทันใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แต่เราตีป๊อปปี้ได้ทุกเม็ดเลยอะ
พวกเราไปกันเถอะ
แต่มันต้องใช้มือสีฟ้าโหนขึ้นไปโหโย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 โหโหโห ฮิ
อะตอม
ว
หายไปไหนแล้วเนี่ย
หันขึ้นไปมันจะมีอันสีเหลืองๆอยู่ใช้มือฟ้าเล็งให้โดน หรือว่าจะปากลัวก็ได้ โหโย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  เป็นไงบ้างนะโมสูงไหม
เอาไม่โดน
ทางรถไฟนี่นะ
อืม
เฮ้ยฮัก
เฮ้ย
เจ้าแฮกเจ้าฮักกี้วักกี้สีชมพู
อย่า ไม่นะอย่านะอย่า
ไฟเดอะ
อย่า
เบอรี่เดอะการ์ด ไฟเบอรี่การ์ด
ไม่นะอะตอม
อะไรเหรอ
สวยแล้วอ๋อมันเปิดประตูให้เรานี่นะ
มันจะเป็นแบบที่ผู้ชายมองเยอะ
เฮ้ยกลับมานี่
อย่าเดี๋ยวมันฆ่านะโบนะ
ไปไปใส่เพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแอนก็มีของแบรนด์อื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เจอแล้วนี่ไงบริการ
รู้สึก
ต้องใช้ปืนสีเขียวโอ๊ย
พี่ ลด
นะโบเร็ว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 ผัดกันผัดกัน
โอ้มันเหมือนเด็กไปเลยอ่ะ
นายนายคอยดันรถไฟแล้วกัน
มันมันไปเองมันไปเองนะโบต้องอยู่บนรถไฟ นะโบ
นายห้ามอยู่บนรถไฟนะ
ดีมาก
เอางี้ดีกว่า
เราจะต้องทำลายไม้
กระเทยอ่ะกระเทยทั้งหลายวิ่งเขาลงอ่ะนี่ไม่กลัวไปยืน
อะตอมห้ามห้ามห้ามอย่ารีบโดดลงมานะ เราต้องเข้าไปตรงเราต้องเข้าไปตรงประตูมั้ง
ทำไมเหรอ เราว่าไอ้เจ้าเบอร์รี่น่าจะทำลายไม้ว่าแล้ว
กลัวหรอกดีโดนแดดเนาะ
คือแอนจะบอกว่าจริงๆแอนเป็นคนกลัวนะพี่มรัตถามว่ากลัวไหมเคยกลัวมากเพราะว่าหนึ่งเลยแอนมีปัญหาในเรื่องของฝ้า
เยี่ยมตอนนี้ก็กลับไปที่
แอนมั่นใจว่าหลายๆคนคงเคยเห็นด้วย
game station
เราจะต้องกลับไป
แล้วก็เป็นผิวที่แพ้ง่ายมากๆเพราะฉะนั้นเวลาที่โดนแดดมากๆคุณผู้ชมแอนจะเป็นแบบโอ้โหตอนเย็นนี่มันปื้มเข้มมากๆเลยสุดท้ายแอนก็พยายามไปปรึกษาเมื่อเป็นหมอเรียกหมออะไรก็ตามเขาก็จะบอกว่าอุ้ย
นี่ไง กลับมาแล้ว นี่ไงประตูฮักเกียววักกี้แต่มันไม่เปิดดับโบเอาไปทางนั้นเหรอ ดับโบรอด้วย
คุณฟ้า
อืม
ดิโอ้ไม่รอกันเลย
พี่มนต์บอกเขาจะพยายาม แต่ถ้าเกิดพี่มนต์ติดอยู่ที่
ตัวเราก็วิ่งช้าเหลือเกิน
ที่ร้านเนี่ย
ไปปลดเลเวอร์อันสุดท้ายเพื่อเริ่มเกมที่สามกันเลยก่อนที่จะเปิดไฟได้
อะตอม อะตอมลองกดรีเวอร์ดิแล้วเราจะหยุด
The last game is Stair Dude อะไรคือ Stair Dude อ่านไม่ออก
ก็มีคำหาเองอะ
อันไหนนะโบไม่ใช่อาดาร์มันปิดแล้ว Stair Dude ได้อีกอันหนึ่ง
จำว่าผมทำเปลี่ยนเขาบอกว่าถ้าเกิดไม่มีเงินเก็บ
เอาไหนไหนนะโบเกม Stair Dude นะโบอยู่ไหน
อยู่ตรงกลางอ่ะ
ใช่เหรอทำไมเราไม่เห็นน่ะ
นี่ไง
มันจะกลับมาเผาฉันนะ
อ๋อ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  เราไม่รู้ Stair Dude อยู่ตรงนี้
อยากกลับบ้านไปพักผ่อนไม่เอา
ฉันไม่กิน ฉันอยากตาย เพื่อตำรวจมันจะกลับมาเผาฉัน
ก็
น้องหมา ตอนไฟเปิดห้ามขยับอะตอม
โอเคแล้วมันบอก don't touch a pull a trailer นี่คืออะไรอ่ะ
ก็ห้าม ไปไปไปดับ วิ่ง
ผมว่าที่คิดมากดีกว่าครับพี่มนต์เขาเป็นคนรักษาคำพูด
เธอไม่ใช่คนเดียวนะที่ขยับดูรอบๆด้วยไอ้หมานั่นแน่เลย อย่าให้เจ้าพุปปี้อพูเลอร์จับคุณนะ
ข้าวแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยหยุด
ถ้าไฟเปิดอะห้ามขยับ
ยังไงก็ช่วยกันช่วยกัน ทำงานให้ทำเป็น
When the music start ไปได้ ถ้า music มาไปได้นะโบ
ไฟเปิดอะคายไปได้แต่ไฟดับฮะ
ไฟดักห้ามใช่ปะ
อืม
เขาบอกถ้ามีเสียงเพลงอะไปได้
พิลล่ากำลังตามพวกเรามาแล้ว
ก็กดวิ่งสินะโบ นะโบต้องกดวิ่ง แล้วมันไปรูไหนอะ
ดูในง่ายจุดเราไปดูมา
ไม่รู้ว่าเราเข้ารูสีเหลืองก่อน
อะตอม ช่วยละ
ไงนะมันตามเรามาแล้ว
อะตอมเจ้าพีล่ามันฆ่าเราอ่ะ
หวัดดีนะโบ <laughs> เราผ่านแล้ว
มา
ดีนะเกมนี้มีสองชีวิตแปลว่าเราเหลือชีวิตเดียว
เราก็น่าจะเหลือชีวิตเดียวเหมือนกันเพราะว่าเราตายไปตอนเล่นไอ้ด่านแรกอะ มันตามมาแล้ว
เฮ้ยแกจะไปไหนไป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  ไปดาวอังคารครับ
<laughs> ติดปีกบินเลย
ผมไม่อยากอยู่กับคุณแล้วเกมโง่ๆเกมบ้าๆ
โอ้อย่างเสียวอะนะโบ
เดี๋ยวดิ
มันมีแต่เครื่อง
ระวังมัมมี่นะ
มันมีแต่เครื่อง generator
เฮ้ยขึ้นไปปึ๊บ
อ๋อ My day พากีวากี
ตอนนี้ its name is มัมมี่ลองเล็กแล้ว
มันมีลองเล็กไม่ใช่ฮากิวากิใช่ไหม
ใจไว้ว่าจะทำงานสักสองปีเก็บเงิน
คุณแม่ตูดยาว
เฮ้ย
ผมจะกลับไปแต่งงานกับลิ
มือยาวไม่ใช่เหรอ โอ้โอ้ไปนะ อะไรอ่ะ
แก เฮ้ยโกง
เธอระเบิดกด เราจะเล่นกันอีกเกมหนึ่งไปแล้วนะโบ เราเกมซ่อนแอบวิ่ง นะโบเราต้องซ่อนแล้ว
ทางนี้อะตอม
ทางไหนทางไหน
วิ่งวิ่งกดวิ่ง ขึ้นบันได
เราหมด energy แล้ว เฮ้ยนะโบมีรูมีรูให้ลงรูใช่ไหม
ใช่ใช่ลงเลย
ไอ้เจ้าไอ้เจ้ามัมมี่มันจะตามเรา
วิ่ง
แต่เราเชื่อว่ามัมมี่มันจะไม่ทะลุมิตินะ เอ้ยเจอท่อแล้วเข้าเร็วหนีเร็ว ต้องรีบ เดี๋ยวไอ้เจ้ามัมมี่จะตามมาทัน หาทางกลับไปที่ game station เอ้ยเจอรู เฮ้ย ช่วยฉันด้วย ฉันติดอยู่ตรงนี้ อ๋อ กด F กด F เออ ขอบคุณมาก ๆ นะ ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้ง เราจะต้องรีบได้แล้ว แล้วไปที่รถไฟ เร็ว
เร็ว
มาดูทางนี้ I'm going to take care of mommy อ๋อเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไอ้นี่ให้ Here the train code ไหนอะ
ชีวิต เกิดมาก็ไม่
โอเค ได้โค้ดแล้ว ชมพูแดง เหลืองน้ำเงินใช่ไหมชมพูแดงเหลืองน้ำเงิน
เมื่อผมพร้อม ผมจะกลับไปแต่งงานกับวิ
ไหนอะ
ได้โปรดรอ
อ๋อเปลี่ยน
วิ
แป๊บ
สี
เดี๋ยวเราเปลี่ยนเองอะตอมเออชมพู แดง
เดี๋ยวเปลี่ยนอยู่ น้ำเงิน เออเจไงเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเร็ว เอาเดี๋ยวโบจะไปเปลี่ยนตรงกันทำไมอะ
นี่เหลือง
ชมพูแดงเหลืองโอเค
จบแล้ว
เย้ เย้ในสุดพวกเราก็สามารถหนีออกมาได้ ด้วยความช่วยเหลือจากเออไอเด็กน้อยคนนั้นที่มันให้รหัสโค้ดมาแล้วมันบอกว่า เดี๋ยวฉันจะดูแลมัมมี่เอง
โอเคตอนนี้คลิปทั้งหมดกี่นาทีอะ
เออยังไม่ได้ดูเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปเมื่อไหร่เดี๋ยวไปเช็คให้ โอเคทุกคนแค่นี้นะบ๊ายบาย